สวัสดีครับผมกับผมอีกครั้งหนึ่งครับกับผมวี SoundProof Brothers นะครับวันนี้นะครับผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมจะมารีวิวลำโพงนะครับของยี่ห้อ defunc นะครับซึ่งลำโพง defunc นะครับมันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม defunc นะครับรุ่น Home นะครับมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ2ขนาดด้วยกันนะครับ small นะครับกับ large นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเป็นลำโพง multi speaker นะครับเป็นได้ทั้งลำโพงแบบ Wi-Fi นะครับแล้วก็ Bluetooth นั่นเองนะครับ Wi-Fi นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่าน Apple AirPlay ได้นะครับแล้วก็จะมีแอปพลิเคชันของ defunc Home ด้วยนะครับแล้วก็ Bluetooth 5.2 ด้วยกันครับฉะนั้นไม่ delay แน่นอนเลยนะครับมาพูดถึงภายนอกกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนหน้ากากได้นะครับหน้ากากจะมีหลายสีนะครับจะมีสีส้มสีเหลืองสีขาวสีทหารอะไรนี่มีหมดเลยนะครับสี navy นะครับสี green มีหมดเลยนะครับขาตั้งนะครับสามารถเปลี่ยนได้ 3 แบบเลยนะครับจะมีแบบขาตั้งยาวๆนะครับขาตั้งสั้นๆนะครับแล้วก็ติดผนังนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับ Alexa ด้วยนะครับสามารถพูดคุยกับเขาได้ครับเป็นลำโพงอัจฉริยะด้วยนะครับแล้วก็รองรับนะครับแอปพลิเคชันหลากหลายนะครับในการสตรีมมิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Tidal นะครับ TuneIn นะครับ Napster นะครับ Amazon Music นะครับ Spotify นะครับ Deezer นะครับ iHeartRadio ครับมีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะฮะลองไปเลือกกันได้นะครับว่าเราถนัดแอปพลิเคชันไหนก็ใช้กันได้นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง 2 ขนาดนะครับด้วยกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับซึ่งค่อนข้างผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับเสียงนะครับต้องบอกงี้ครับว่าตัวนี้นะฮะราคา 9,900 ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่นะครับ 19,000 ตัวเล็กนะครับขนาดราคาประมาณนี้กินหลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับเบ็ดลงได้ลึกก็คือสะใจครับผมดูหนังสนุกมากๆเลยนะฮะเล่นเกมก็มันนะครับฟังเพลงนะครับเพลงที่มันสนุกๆครับอย่างพวก K-pop นะครับร็อกนะครับป๊อปร็อกนะครับเมทัลฟังสนุกเลยนะฮะแต่ผมไม่แนะนำให้ฟังเพลงที่แบบเป็นพวกอะคูสติกนะครับหรือเป็นแจ๊สหรือคลาสสิกเนี้ยอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่อาจจะไม่เพราะเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะฮะเพราะว่าเน้นฟังเพลงสนุกๆเข้าไว้นะครับดูหนังมันๆเข้าไว้เล่นเกมที่มันมีเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับก็จะสนุกนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัว large นะครับดอกลำโพงที่ใหญ่ขึ้นนะครับรายละเอียด detail นะครับก็ได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะฮะทั้ง 2 ตัวเลยนะครับมีไมค์ด้วยนะครับสามารถรับสายพูดคุยได้นะครับคือคุณเอามือถือเชื่อมต่อเนี่ยคุณสามารถที่จะพูดคุยกับคู่สนทนาของคุณได้ผ่านลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเวลาเอาไป ดูหนังนะครับ เสียงเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับเบสนะครับมันจะมีเหมือนมี sub เลยนะครับ เสียงทิ้งลงพื้นเลยนะครับ ฟังแล้วแบบเฮ้ยเหมือนดูในโรงหนังย่อมๆเลยนะฮะผมต้องบอกงี้ครับต้องมีเป็นเจ้าของแล้วสักตัวนะครับมีตัวเล็กก่อนก็ได้นะครับหรือมีตัวใหญ่ก่อนสักตัวหนึ่งก็ได้ครับหรือตัวใหญ่ 2 ตัวตัวเล็ก 2 ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เชื่อมต่อได้หลายตัวพร้อมๆกันภายในบ้านของคุณนะครับจะ4ตัว 5 ตัว 6 ตัวคุณต่อไปเลยนะครับเชื่อมต่อด้วยแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็เล่น Wi-Fi ผ่านระบบ AirPlay ได้เลยนะครับมันเจ๋งอย่างนี้นะครับประกันนะครับประกันศูนย์ไทยนั่นเองครับไม่ต้องกังวลครับไม่ใช่ของฮิ้วนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับก็สามารถสั่งได้ที่ www.soundproofbrosaudio.com นะครับ Lazada นะครับ Shopee นะครับ NOCNOC TikTok Shop นะครับ Soundproof Bros Line @ นะครับ @soundproofbros IG Fanpage นะครับสามารถ inbox มาได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ